เอาละครับ สวัสดีผู้รอดชีวิตทุกคนนะครับ วันนี้อยู่ด้วยกันกับผม SmartMonkey นะฮะ และคลิป Pokemon Go เช่นเคยนะครับสำหรับใครยังไม่กดถูกใจ Subscribe รบกวนกดให้ด้วยนะครับ กดแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะ ก็สวัสดีเดือนธันวาคมปี 2024 กันด้วยนะครับ เดือนสุดท้ายของปีนี้แล้วนะครับ กิจกรรมก็ยังคงจัดเต็มจัดหนักกันอยู่นะ ยันสิ้นเดือนกันเลยนะ โอ้โห แทบไม่ได้พักทุก week เลยนะครับผมเนาะจัดเต็มจริงๆนะครับ มาอัปเดตกิจกรรมเดือน 12 ไปด้วยกันนะครับผมเนาะมาครับทุกคนครับวันนี้ก็ยังใช้ Art Official เช่นเคยนะครับผมจริงๆออกมาหลายวันแล้วแต่ผม ยุ่งมากๆนะแต่ก็แน่นอนนะคลิปนี้โพสต์ทันวันจันทร์นะนะครับผมเนาะก็น่าจะโพสต์ในวันจันทร์นั่นแหละ <laughs> ยังทันกิจกรรมของทุกวันในเดือนนี้อยู่นะครับผมนะก็มาคุยกันถึงโปเกมอนเด่นของเดือนนี้กันก่อนนะครับผมนะก็มีเจ้ากิกาแม็กลาปาสนะครับเปิดตัวนะครับผมนะแล้วก็น้องยาบาชะเนาะน้องถ้วยชานะแล้วก็เกโนซิกไดนี้น่าจะเพิ่งเปิดตัวของ shiny นะครับผมเนาะเป็นไดเยือกแข็งนะครับมาพูดถึงเรื่องแรกกันก่อนนะครับทุกคนฮะบอส5ดาวนะครับบอส5ดาวเดือนนี้ ต้องยอมรับว่าแปลกๆนิดนึงนะครับผมประกาศมาแค่2ตัวเองนะครับคือวันที่3ถึง12ธันวานะอยู่กับเจโนเซกนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับกีราติน่านะครับฟอร์มดัดแปลงเหรอเพิ่งรู้แล้วเนี่ย <laughs> ร่างมีขานะครับผมนะอยู่กับเราตั้งแต่วันที่26ถึง4มกรานะครับแล้วก็เรื่องของตีบอส mega นะครับไหนๆก็อยู่สไลด์เดียวกันนะไปลุยกันต่อเลยนะครับบอส mega ประจำเดือนนี้นะก็มีเมกาจูเปตะนะฮะ3ถึง12ธันวานะแล้วก็เนี่ยทุกคนเห็นปะเมกาลาติออสเมกาลาติอาร์ตนะครับมันคือระหว่างวันที่2ถึง19สังเกตว่ามันอยู่ในช่วงบอส5ดาวพอดีอ่ะสงสัยคือบอส5ดาวตอนนั้นอ่ะจะหายไปเลยทุกคนหายไปจากแผนที่กลายเป็นไข่ของลาติออสลาติอาร์แทนนะบอส5ดาวรวมกันประมาณนี้นะครับเขาไม่รู้จะไปใส่ตรงไหนมั้ง <laughs> มันก็เลยเป็นประมาณนี้ก็แปลว่าระหว่างวันที่12ถึง26นะระหว่างขั้นระหว่างเกลเซกกับกิราติน่าเนี่ยก็คือลาติออสลาติอาร์ตเนี่ยนะฮะแต่ว่ามันเป็นไข่ mega แทนเนาะไม่ได้เป็นบอส5ดาวนะครับแล้วก็ปิดท้ายเดือนนี้กันด้วยเมกายูกิโนโอะนะครับวันที่26ถึงวันที่4มกราครับทั้ง4ตัวก็มีโอกาสลุ้น shiny นะครับเรื่องต่อไปคือตีบอสชาโดนะครับบอสชาโดประจำเดือนนี้นะคือเลจิไอนะครับจะปรากฏตัวในทุกวันหยุดสุดสัปดาห์นะเสาร์อาทิตย์ของทุกอาทิตย์นะใครอยากได้ shiny ชาโดก็ล่ากันได้นะครับถึงเวลาแล้วนะน่าจะครั้งแรกเลยมั้งทุกคนนะถ้าจำไม่ผิดนะฮะเพราะว่ามันเป็นสามหมามาพักหนึ่งแล้วนะตอนนี้เปลี่ยนเป็นสามหินแล้วเหรอหมายถึงครั้งแรกของการตีบอสนะมันมาแล้วมันเคยมาแล้วเดี๋ยวเข้าใจผิดกัน <laughs> ชั่วโมงตีบอสนะครับผมนะ Raid Hour นั่นเองนะครับคือกิจกรรมนะที่จัดขึ้นในทุกวันพุธนะ6โมงเย็นถึงทุ่มหนึ่งนะก็จะมีบอส1ตัวนะเกิดขึ้นเยอะเกิดทุกยิมนะถ้าไม่โดนไข่แทรกกันเนาะก็1ชั่วโมงอ่ะจะเกิดแค่25นาทีนะแล้วก็พัก5นาทีแล้วก็เกิดตอน6โมงครึ่งนะครับถึง6โมง55นะครับผมก็จะเป็นอย่างนี้นะตอนนี้ Raid Hour นะครับผมเนาะใครสะดวกเล่นที่มอทอก็เรียนเชิญนะโอ้โหบอกเลยว่าตีกันแบบว่าไม่หยุดไม่หย่อนไม่ต้องพักกันเลย non-stop นะล่า shiny ล่าตัวร้อยนะหรือว่าจะเก็บ EXP นะคือมามอทอเรียนเชิญได้นะครับ ชั่วโมงตีบอสนะครับผมมันเป็นซ้ำๆกันนะขอพูดไปเลยแล้วกันนะฮะพุธที่4ธันวาแล้วก็พุธที่11ธันวานะอยู่กับเกลเซกนะตลับเยือกแข็งนะมีโอกาสลุ้น shiny เพิ่งเปิดตัวเลยนะครับผมเนาะแล้วก็เมกาลาติโอสนะอยู่กับเราในวันพุธที่18ธันวาครับแล้วก็เมกาลาติอาร์ตนะอยู่กับเราในวันพุธที่25ธันวาครับผมอันนี้ขอพูดถึงวันจันทร์สุดแม็กก่อนแล้วกันนะครับผมนะก็คือน้องเนี่ยจะขึ้นทุกเสาร์นะฮะในวันจันทร์ตอน6โมงเย็นถึงทุ่มหนึ่งนะตอนนี้กิจกรรมเช็คอินแคฟไฟยังไม่มีนะครับผมนะใครสะดวกก็ไปล่ากันได้นะวันนี้เลยนะครับทุกคน2ธันวานะอยู่กับเซนิกาเมะไดแม็กครับแล้วก็สัปดาห์ต่อไปนะจันทร์ที่9ธันวาอยู่กับแคปไดแม็กนะแล้วก็ฮิโตคาเงะไดแม็กนะครับในวันที่16ธันวานะครับฟิจิโอไดแม็กนะ23ธันวาแล้วปิดท้ายเดือนนี้ด้วยฟูจิกิดานิไดแม็กนะครับ30ธันวาครับผมน่าจะออกไปวันที่16อีกรอบหนึ่งนะส่วนแคลปนี่ถ้าตีวันธรรมดาได้ก็จะไม่ได้ไปล่านะฟิจิโอด้วยนะถ้ามันเกิดเยอะนะแต่ถ้ายังไม่ได้ก็คงไปหาตัว1ตัวเก็บไว้เปิดเด็กอะไรเงี้ยนะฮะใครสะดวกก็เล่นกันได้นะวันจันทร์สุดแม็กนะครับมาพูดถึง Max Battle นิดนึงนะขอไปอีกภาพนึงก่อนเนาะนี่นะครับภาพนี้นะครับผมนะวันที่3ถึง9ธันวานะตัวที่เป็นไดแม็กที่อยู่กับเรานะจะเป็นวันลิกกี้นะครับดันบันนะครับแล้วก็วูลูแล้วก็ไทเลสึนะครับใครที่พลาดตัวไหนก็ไปล่ากันได้นะอย่างตัวของเมทากอสร่างหนึ่งเนี่ยควรล่าเก็บไว้นะครับตัวเก่งมากๆนะครับผมแล้วก็วันลิกกี้ก็ล่าไว้หน่อยก็ได้นะเผื่อว่าจะใช้ท่าต่อสู้นะเพราะมันโวได้3ร่างนะมันอาจจะมี CP ที่สูงกว่าไทเลสึนะครับผมว่าน่าสนใจนะครับยังไงก็เก็บไว้สักตัว2ตัวเอาตัวเก่งๆมันนิดหน่อยก็ได้นะเก็บไว้หน่อยนะครับอันนี้อยู่กับเราตั้งแต่วันที่3ถึง9นะหลังจากนั้นนะฮะ9ถึง23ธันวานะก็จะเปลี่ยนตัวนะครับผมเป็นแก๊งนี้นะแก๊ง3 starter นะฟูจิกิดาเนะฮิโตคาเงะเซนิกาเมะนะครับผมเนาะแล้วก็มีแคปไดแม็กแล้วก็โฮชิการิสึนะครับเพิ่มมานะครับผมใครยังพลาดช่วงแรกๆที่ไม่ได้เล่นนะก็ลากเก็บไว้ได้นะครับแล้วก็วันที่23ถึง6ธันวานะก็มีแคลปยังอยู่เนาะฟิจิโอไดแม็กนะครับผมเพิ่มมานะฮะแล้วก็ซารุโนริฮิบานี่แล้วก็เมซอนนะครับผมนะเปลี่ยนตัวกันแบบว่ารัวๆกันเลยนะครับเรื่องต่อไปนะครับผม Spotlight Hour นะ Spotlight Hour คือกิจกรรมนะที่จัดในทุกวันอังคารนะ6โมงเย็นถึงทุ่มหนึ่งนะก็จะมีมอนนะครับ1ตัวเกิดขึ้นเยอะเป็นพิเศษนะเพราะมีโบนัสประจำวันนั้นนะแนะนำว่าให้ไปเล่นเอาโบนัสนะครับผมเนาะอย่าไปคาดหวังเรื่อง shiny นะแม้ว่าทุกตัวในหน้าจอที่โชว์อยู่ตอนนี้มี shiny ทุกตัวแล้วแต่ว่าโอกาสมันน้อยมากนะครับผมเนาะอังคารแรกนะครับผมอังคารที่3ธันวานะอยู่กับยามิรามินะโบนัสในวันนี้ Stardust คูณ2จากการจับครับอังคารที่10นะครับต่อไปยามิคาราสึนะครับโบนัสในวันนี้นะ XP คูณ2จากการจับครับอังคารต่อไปนะครับมา2ตัวนะครับผมอังคารที่17ธันวานะฮะอยู่กับแม็กมักแล้วก็คาจิคอนนะฮะโบนัสในวันนี้ครับคูณ2ลูกอมจากการจับครับอังคารต่อไปนะครับ24ธันวานะอยู่กับเดลิเบิร์ดติดโบนะครับช่วงแบบว่าคริสต์มาสอะเนาะโบนัสในวันนี้นะครับ transfer และได้ลูกอมคูณ2ครับส่วนอังคารสุดท้ายนะอังคารที่31ธันวานะครับวันสิ้นปีนะอยู่กับโทเกชิใครจะไปเล่นวะเนี่ย <laughs> โบนัสในวันนี้นะครับ EVO และได้ XP คูณ2ครับก็ทั้ง5 6ตัวนี้6ตัว5วันนะฮะมีโอกาสลุ้น shiny นะครับใครต้องการ shiny อย่าไปหวัง <laughs> ไปเล่นอโบนัสนะฮะอย่างที่บอกนะครับอ่ะมาพูดกันถึง Event อื่นๆประจำเดือนนี้กันบ้างนะแต่ว่าก่อนจะไปเริ่มกันนะฮะด้านล่างเห็นทุกคนเห็นไหมแวะไปที่ร้านค้าใน Game เพื่อซื้อตั๋วประจำเดือนธันวาคมนะน่าจะมีตั๋วรายเดือนกันอีกนะเป็นคล้ายๆ monthly pass อะไรเงี้ยนะครับไหนๆใช้ art official แล้วก็โปรโมทให้เขาหน่อยนะฮะ <laughs> มาทุกคนครับเรื่องแรกนะครับ3 ถึง 7 ธันวานะชาไหนที่ถูกใจชานั้นที่ใช่คุณ <laughs> ไม่ใช่แล้วชาไหนที่ถูกใจนี่ก็เปิดตัวเจ้ายาบาชะนะฮะหลังจากนั้นนะครับผมวันวิจัยมังกรผงาดนะอันนี้เห็น art มาแล้วแต่ผมหาไม่เจอนะครับก็เป็นเจ้ามังกรที่ไม่ค่อยจะฮิตเท่าไหร่ทั้ง4ตัวนะฮะ <laughs> อะไรอะแทททูนะครับน้องมาน้ำมังกรที่เพิ่งมาในตอนที่เราเล่นโกวาเอเรียนะฮะแล้วอีก2ตัวตัวอะไรวะจำไม่ได้นะแต่ประกาศไปแล้วนะครับอันนี้จัดในวันที่7นะครับเป็นวันวิจัยนะวันที่7บ่าย2ถึง5โมงเย็นนะครับอันนี้ผมไม่อยู่ดิ 7-8 นะผมอยู่ฮ่องกงนะทุกคนนะยังไงก็คงไปเล่นที่นู่นแต่อาจจะไม่ได้อัดคลิปมามั้งวันวิจัยเนี่ยเพราะว่าโอ้โหมันน่าจะยุ่งมากในการเล่น City Safari นะครับแล้วก็วันที่8นะครับวัน Battle Max นะครับลาพากิกาแม็กนะครับผมเนาะเริ่มบ่าย2ถึง5โมงเย็นนะครับที่มทมีกิจกรรมนะเดี๋ยวผมสร้าง Event ไว้ให้นะฮะทุกคนยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับมาช่วยๆกันตีได้นะครับที่มทเนาะมีทีมงานของผมช่วยดูแลอยู่แล้วนะครับไม่ต้องกังวลไปนะนะฝากด้วยนะครับใครที่จะมาเล่นที่มทนะฮะจากนั้นไม่มี art แล้วนะครับผมวันเสาร์ที่4ธันวานะบ่าย2ถึง5โมงเย็นนะวันตีบอสรวมร่างในคอสมานะครับตีในคอสมา2ร่างนะครับผมร่างไอ้ค้างคาวกับสิงโตใช่ปะนะครับที่มันรวมร่างมานะครับก็ใครยังไม่มีในคอสมาก็มาล่ากันได้นะผมจะต้องไปหาในคอสมา100ให้ได้เลย <laughs> ก็จะมี Event ปลายปีนะน่าจะเป็นแบบ Event เฉลิมฉลองนะช่วงคริสต์มาสอะไรเงี้ยนะฮะวันหยุดสิ้นปีส่วนที่1นะเริ่มตั้งแต่วันที่17ถึง22นะครับ10โมงเป็นต้นไปนะครับแล้วก็ขอพูดถึงส่วนที่2เลยแล้วกันนะฮะวันที่22ถึง27ธันวานะครับผมนะอันนี้เป็นส่วนที่2นะ10โมงเป็นต้นไปถึง2ทุ่มนะฮะแล้วก็วันที่21 22ธันวานะผมเป็น Community Day ธันวาคมนะเป็นรวมมิตรนะก็มีมอนตั้งแต่เดือน1ถึงเดือน11ของปีนี้นะจะเกิดขึ้นแบบว่าน่าจะ2วันแหละทุกคนก็น่าจะมี quest อะไรให้เล่นกันนะครับผมถ้าอย่างปีที่แล้วก่อนแล้วกันเนาะมันก็จะมีมอนของปีก่อนหน้ามาเนี้ยขึ้นเป็นบอสให้เราได้ตีกันด้วยอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็ช่วงท้ายของชั่วโมงของแต่ละชั่วโมงอาจจะเป็นตัวคลาสสิกเกิดอะไรประมาณนี้นะครับไม่แน่ใจว่าปีนี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวรออัปเดตกิจกรรมกันอีกทีแล้วกันนะครับแล้วก็วันที่29นะครับ29ธันวานะวันฟักไข่ชาร์จเพลิงอันนี้ไม่รู้ว่าตัวอะไรนะแต่ว่าเป็นช่วงกิจกรรมของใครวะไม่ใช่แม็กมาร์กแล้วด้วยนะน่าจะต้องไปเดินเล่นฟักไข่กันนะครับผมแล้วก็วันที่30นะครับถึง1นะฮะก็เป็นปีใหม่2025นะครับ10โมงถึง2ทุ่มนะปีก่อนๆมันมียาดองใช่ไหมใส่แว่นปีใหม่มานะครับปีนี้ไม่รู้ว่าจะเอาตัวอะไรมาให้เรานะครับก็มีเวลา3วันเนาะสำหรับคนที่แบบว่าไม่ได้ไปไหนอยากเฉลิมฉลองกับ Pokemon Go Event ก็มีให้เล่นอยู่นะครับก็จบไปแล้วนะสำหรับอัปเดต Event เดือนธันวาปี 2024 นะฮะยังไงก็ขอให้สนุกนะแล้วมีความสุขกับเดือนนี้นะครับก็ใกล้ปีใหม่แล้วนะอากาศก็เริ่มเย็นขึ้นนิดหน่อยนะดูแลตัวเองกันดีๆนะครับก็ ถ้าหนาวก็ห่มผ้าใส่เสื้อกันด้วยนะฮะอย่าไปตากแดดเล่นโปเกมอนกันหน้าดำคำเครียดนะปกป้องตัวเองดูแลตัวเองกันดีๆนะครับผมเนาะทุกคนยังไงก็ขอให้สนุกกับเดือนนี้ครับสนุกไปด้วยกันนะครับกับโปเกมอนโกนะครับโอเคครับผมสำหรับวันนี้ก็เท่านี้ก่อนละกันนะขอบคุณทุกคนที่รับชมรับฟังมาถึงตอนนี้นะและที่ขาดไม่ได้นะขอบคุณ supporter ทุกคนที่สนับสนุนช่องเราในการทำคลิปนะครับใครพอมีกำลังอยาก support ช่องเรานะกดปุ่มจอยหรือปุ่มสมัครด้านล่างนี้นะอยากมีชื่อขึ้นเท่ๆนะระดับนักผจญภัยกดมาได้เลยนะครับใครไม่พร้อมรายเดือนก็ไม่เป็นไรนะรายรอบเราก็มีกด Thanks และขอบคุณใต้คลิปเลือกยอดเงินพร้อม donate นะตอน donate ก็คอมเมนต์เท่ๆได้ด้วยนะครับเลขช่องทางที่ทุกคน support ผมได้นะการเข้ามาดูคลิปบ่อยๆเข้ามาอย่าลืมกดไลค์ใจดีช่วยแชร์และที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนนะจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์จากช่องของผมนะครับฝากผู้รอดชีวิตทุกคนนะสำหรับทุกๆคอนเทนต์ที่โพสต์ไปด้วยนะวันนี้ไปแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณคนดูทุกคนอีกครั้งครับสวัสดี